สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันอยากได้ลาบูบู จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ ปิ้ว ว้าว ลาบูบูฉันอยากได้มากเลย แต่กล่องละสี่พัน เดี๋ยวไปดูเงินเก็บของเราสิ ว้าว มีตั้งสามพันแน่ ไปขอแม่ซื้อดีกว่า แม่ อะไร หนูอยากได้ลาบูบู มันคืออะไรอ่ะ มันคือตุ๊กตา แล้วมันก็เป็นพวงกุญแจด้วยขนนิ่มๆ แล้วมันก็มีตัว secret ด้วยนะแม่ secret อ่ะ อ่ะ แม่ไม่ซื้อให้หรอก เปลืองเงิน แต่หนูมีเงินเก็บสามพันนะหนู กล่องละพันสี่เองแม่อย่าหนู อย่าหนูให้เงินแม่แล้วแม่เอาไปซื้อได้ไหมล่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ทำยังไงดี เราอยากได้ลาบูบู เราอยากได้ของแท้ด้วยแต่ของแท้มันพันสี่แม่ไม่ให้ซื้อ เฮ้ย นี่ลูก ไปซื้อน้ำปลาให้แม่หน่อย โอ้ยอากาศร้อนขนาดนี้แม่ไม่ไปเองล่ะ โอ้ยไปให้หน่อยสิ โอเคโอเค เราอยากได้ลาบูบูต้องทำยังไงดีนะ เอ้ย ต้องทำยังไงดี อุ๊ย ตู้หยอดกล่องสุ่มนี่ ไปดูดีกว่า ว้าว มีลาบูบูด้วย น่าจะของปลอมแน่เลย แต่เราอยากได้อันละกี่บาทเนี่ย โห อันละห้าร้อยหกสิบบาทเอง กดดีกว่า เราเอาเงินมาหกร้อย น้ำปลาขวดของแม่ก็แค่ยี่สิบบาท ค่อยให้แม่จ่ายเงิน กดเลยตึง ว้าว น่ารักมากๆเลย ไปเอาน้ำปลาให้แม่ดีกว่า แต่อันนี้ต้องแอบแม่ไว้ดีๆเลย เดี๋ยวแม่รู้ ชื่อน้ำปลาอยู่ไหนเนี่ย น้ำปลา ออกมาหาข้าหน่อยสิ ฉันหาเจอไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ น้ำปลาขวดละกี่บาทคะ ยี่สิบจ้า นี่ค่ะ โอเค กลับเลยดีกว่า เราเอาลาบูบูมาแค่ตัวหนึ่ง เราไม่เอามาแค่กล่องเดียวเพราะเราไม่ได้สั่งยกลัง ได้แล้ว โอเค นี่ค่ะ โอเค ไปแกะลาบูบูดีกว่า ชึบถ่ายคลิปด้วย ลาบู ลาบู อือเออโอเค เพลงนี้ อ่าหนึ่งเอ้ยแต่เราต้องทำเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ก่อน หนึ่งสองสาม เราต้องไปหากล่องกระดาษ นี่เราทำเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ลาบูบู หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราได้กล่องลาบูบูมา เรามาแกะกันค่ะ มาแกะกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัว secret secret ไหม เราหยิบใบมาดูก่อนเลย ว้าว เราได้ตัว secret ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ เราได้ตัวสีขาว นี่ขนน่ารักมาก เดี๋ยวเราเก็บกล่องก่อน บ๊ายบาย อ่าใส่เพลง ลาบู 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 โอเคลงเลย น่ารักมากๆเลย เอาไปห้อยกระเป๋านักเรียนดีกว่า ชึบชึบชึบ นี่ลูกเมื่อกี้ลูกทำอะไรเหรอ เมื่อกี้หนูแค่ทำกล่องลาบูบูค่ะ และหนูทำของหนูทำเองนะคะ มันเป็นของ ปลอม เพราะหนูทำเอง มันเป็นสกุชี่อ๋อโอเคจ้า เฮ้ยเกือบแล้วเรา เราซื้อมาตั้งห้าร้อยหกสิบบาท ถ้าแม่รู้แม่ว่าเราแน่ๆ อีอี ว้าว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  ยืนเล่นอยู่ข้างนอกดีกว่า ไปดู ติ๊กต็อก ลูกดีกว่า ชิบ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  อุ๊ย นี่ไงลาบูบูที่ลูกบอก ลงแล้วด้วย อุ๊ย ทำไมมันเหมือนของจริงจังเลย แต่ลูกบอกว่าลูกทำเอง มันไม่เหมือนสกุชชี่เลยนะ มันไม่มีตรงไหนเป็นกระดาษเลยด้วยซ้ำ นี่ลูกต้องแอบไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแน่เลย มันอันละห้าร้อยหกสิบบาทแน่ เราต้องไปลงโทษลูกแล้ว ไหนลูกอยู่ไหนนะ เฮ้ย แม่ต้องรู้แล้วแน่ๆเลย รีบหนีดีกว่า หนีไปตรงไหนดี ยาคูซ่า หนีตรงนี้ดีกว่า นี่ลูกอยู่ไหนเนี่ย แอบไปซื้อลาบูบูจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาเหรอเนี่ย อยู่ไหนกันนะ หาหาหา นี่ลูก แอบซื้อลาบูบูของปลอมมาเหรอ ใช่ค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่จะลงโทษลูก ฮือ อือ อือ โอ๊ย โอ๊ย หนูเจ็บ อือ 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 หนีดีกว่า ปล่อยให้แม่ทุบไว้อย่างนั้นแหละ หนี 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 หูหัวโนปูดเลย เข้า หนีเข้าบ้านเลย หนีเข้าบ้านเลย นอนเลย ซื้อลาบูบูของแท้ให้ลูกดีกว่า โอ๊ย แล้วเราจะตีลูกไปทำไมให้ดักแหละ ชึบชึบชึบ สั่ง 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 เอ๊ะ มีคนสั่งของลาบูบูของเรามานี่ ไปส่งดีกว่า ชรึส ไป สวัสดีครับ ของมาส่งแล้วนี่ครับ โอ้ขอบคุณค่ะลุงมาส่งเร็วทันใจมาก อยู่แล้วครับ ที่นี่บริการดี บริการดีสุดๆไปเลยนะครับ ฝากให้ห้าดาวผมด้วย ให้ห้าดาว ต้องให้ห้าดาวผมนะครับ ไม่งั้นผมจะไม่มาส่งให้คุณอีก บายบาย ผมจะไม่ส่งให้คุณแล้ว ว้าวลาบูบูน่ารักมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊มว่า บ๊ายบาย ปิ้ว